วันนี้มาทำแฮกึ้นกุ้งห่อฟองเต้าหู้สดๆใหม่ๆแบบนี้ทานกันค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายมาก ฟองเต้าหู้แห้งสำหรับทำหอยจ้อแถวนี้จะหาง่ายมากๆเลยค่ะ ที่นี่เขาจะทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแหล่งส่ง และยิ่งเพิ่งผ่านช่วงเทศกาลตรุษจีนไปไม่นานนี้เองค่ะ จะไม่มีของค้างแน่นอน และยิ่งถ้าเราได้ใหม่ๆมานะ เวลานำไปทอดกลิ่นของเต้าหู้ก็จะหอมแล้วก็กรอบมากๆเลยค่ะ จะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเลยนะ เวลาเพื่อนๆจะนำมาใช้ก็เลือกดีๆนะ เลือกที่มันสดๆใหม่ๆค่ะ ใช้กุ้งสดครึ่งกิโลปอกเปลือก แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะ แล้วก็นำมาทุบแบบนี้ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ทำวิธีไหนก็ได้ค่ะ ตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ เราทำจนครบครึ่งกิโลเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูบด หมูบดเราจะใช้แบบติดมันน้อยมากเลยค่ะ หรือเพื่อนๆชอบมันเยอะๆก็ใส่แบบมันเยอะได้นะ ใช้1ขีดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ซอสฝาเขียว 2 ช้อนชา ซอสปรุงรส 2 ช้อนชา ไข่ไก่ 1 ฟอง พริกไทย 1 ช้อนชา น้ำมันงา 2 ช้อนชา คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็นวดไปอีกนิดนึง ให้เนื้อและส่วนผสมมีความเหนียวหนืดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมหอมซอยลงไปค่ะ ต้นหอมซอยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ เราก็มาตัดแผ่นฟองเต้าหู้ ขนาดแล้วแต่ความต้องการของเพื่อนได้เลยค่ะ ว่าเราจะห่อแบบสั้นหรือแบบยาว แต่ถ้าเพิ่งหัดทำแนะนำให้ห่อแบบสั้นๆพอค่ะ จะได้ง่าย เอาแปรงชุบน้ำมาทาแผ่นฟองเต้าหู้นิดนึงนะคะ เพื่อให้แผ่นเต้าหู้อ่อนตัวลง เพราะแผ่นเต้าหู้จะมีความกรอบแล้วก็แตกง่ายมากๆเลยค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าเอาแผ่นฟองเต้าหู้ไปชุบน้ำนะคะ ให้เอาแปรงทาหรือว่าจะใช้สเปรย์ฉีดแทนก็ได้ค่ะ วิธีของเราเราจะค่อยๆทาน้ำไปทีละนิดทีละครึ่งนะคะ ตักส่วนผสมใส่ฟองเต้าหู้เสร็จแล้วเราก็จะมาทาน้ำอีกครึ่งหนึ่งค่ะ จะห่อแบบนี้คล้ายๆกับห่อปอเปี๊ยะเลยค่ะ วิธีการห่อก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ ส่วนวิธีห่อของเราเราจะใช้ฟองเต้าหู้เยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าฟองเต้าหู้ของเราจะบางแล้วก็ขาดง่าย ถ้าเราห่อไปหลายๆทบแบบนี้นะคะ เวลานำไปทอดก็จะกรอบแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนนะคะ ถ้าไม่ชอบเต้าหู้หนาจนเกินไป ก็ไม่ต้องห่อหลายทบแบบนี้ค่ะ ฟองเต้าหู้แห้งแบบนี้บางพื้นที่ก็จะหายากใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าถึงเพื่อนๆก็สั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ ทางบ้านส้มหรือว่า Facebook เองก็มีจำหน่ายนะคะ รอบแรกที่เราทำเราก็ได้มาจากบ้านส้มค่ะ แล้วก็เป็นของเชียงราย อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ทางนั้นจะห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเลยค่ะ วันนี้เราจะได้4เส้นเลยนะคะ 4เส้นใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าห่อหนามากค่ะ วัตถุดิบส่วนผสมนอกจากกุ้งหมูสับต้นหอมแล้ว เพื่อนๆสามารถใส่แห้ว มันแก้ว หรือว่าแครอทใส่เพิ่มลงไปได้นะ จะเปลี่ยนจากหมูเป็นปูก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้กุ้งชนิดเดียวไม่ต้องผสมกับหมูก็ได้ เผื่อเพื่อนๆบางท่านทานกุ้งไม่ได้ก็ใส่เป็นปูแทน หรือว่าจะใส่หมูอย่างเดียวไม่ต้องใส่กุ้งใส่ปู หรือว่าจะใส่หมูกับปูก็ได้ค่ะ ตามความชอบแล้วก็ตามใจเราเลยค่ะ เราเป็นผู้ทานเราจะใส่อะไรก็ได้นะ เราห่อเสร็จแล้วค่ะ ก็หน้าตาก็แบบนี้เลยแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ได้ทั้งหมด4เส้นใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็จะนำไปนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ใช้เวลาในการนึ่ง8นาทีก่อนที่จะเอาแหกึ้นลงไปนึ่ง ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ นึ่งจนครบเวลาแล้วเราก็จะปิดแก๊สยกหม้อซึ้งลงมาพักให้เย็นสนิทค่ะ และเราก็ค่อยเอามาตัดเป็นชิ้นขนาดตามความต้องการของเพื่อนได้เลยค่ะ เราจะแบ่งนำไปทอดทานเลยค่ะ วันนี้เราจะทานก่อน2เส้น และอีก2เส้นเราก็จะเอาเก็บแช่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ค่ะ ก่อนที่จะเก็บหรือว่าจะนำไปทอดก็ซับน้ำออกก่อนนะคะ ถ้าแช่ช่องฟรีซก็จะเก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าวัน2วันเดี๋ยวก็เอาออกมาทานแล้ว เพื่อนๆก็แช่ช่องธรรมดาได้เลยค่ะ แต่อุณหภูมิในตู้เย็นก็ต้องเย็นจัดนะคะ ถ้าไม่เย็นจัดก็ต้องยัดเข้าช่องฟรีซได้เลยค่ะ เพื่อความอุ่นใจนะคะ เวลาจะเอาออกมาทาน ก็พักให้ละลายหายเย็นก่อนนะคะ แล้วก็นำกระดาษเช็ดชู่ซับน้ำออก แล้วค่อยนำไปทอดค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยอร่อยเท่ากับทอดน้ำมันค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆใช้น้ำมันใหม่ๆในการทอดนะคะ จะหอมแล้วก็อร่อยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงในการทอดได้เลยค่ะ เพราะแหกึ้นของเราสุกแล้วตอนที่เราเอาไปนึ่งนะ เสียงของเขาก็จะกรอบๆแบบนี้เลยค่ะ รสชาติก็อร่อย จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วย หรือจะทานเปล่าๆเหมือนกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำสูตรนี้ชิมดูนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ